สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่สนฟุตบอลไทยในช่วงพิเศษครับวันนี้เป็นวันก่อนเลือกตั้งต้องบอกก่อนว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้ง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งแน่นอนครับรายการนี้เราสัมภาษณ์บุคคลสำคัญสำคัญที่ผันตัวเองมาลงสมัครรับเลือกตั้งในสมาคมฟุตบอลชุดปัจจุบันเนี่ยหลายต่อหลายท่านมาแล้วแน่นอนครับวันนี้ครับอย่างที่เรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันไว้นะครับผมมีไฮไลท์จริงๆสำหรับวันนี้ครับที่ ดีใจแล้วก็บอกว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนนั้นฝากคำถามมาถึงด้วยแน่นอนครับวันนี้ จะเป็นใครไม่ได้นะครับต้องบอกว่าท่านเองเป็นเต็งหนึ่งในตอนนี้นะฮะ เป็นตัวเต็งเลยในการที่จะคว้าตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ อดีตท่านเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับปัจจุบันท่านก็ผันตัวเอง มาลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมแห่งประเทศไทยแน่นอนครับผมกำลังพูดถึงท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านสมยศสมยศนะครับท่านครับวันนี้ขออนุญาตคุยกันแบบสบายๆนะครับเพราะว่าคำถามมีหลายๆคนถามมาเยอะมาก ผมเองก็จะไม่ถามอะไรที่ท่านเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปหลายๆสื่อแล้วนะครับก็ก็เรื่องความคิดเรื่องอะไรก็คงไม่พูดกันนะครับเอาเป็นว่าหลายๆคนเขาเข้าใจแล้วแต่ว่ามีคำถามหลายคำถามที่ หลายๆคนอยากจะรู้ในเรื่องของนโยบายต่างๆถ้าเกิดว่าท่าน ได้เข้าไปผมจะค่อยๆเริ่มแล้วกันนะครับ เอาปัญหาแรกก่อนดีกว่าครับท่านครับคือปัญหาแรกวันนี้เนี่ยมีข่าวออกมาล่าสุดว่า ฟุตบอลไทยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันวุ่นวายเหลือเกินครับนะฮะ วันนี้ศาลปกครอง ประกาศออกมาเรียบร้อยว่า พรุ่งนี้จะมีไต่สวนฉุกเฉิน ถ้าอย่างนี้เนี่ยฟีฟ่ามันจะแบนเรานะฮะคือคือตรงนี้เนี่ยท่านท่านพอทราบเรื่องหรือยังครับ
มาให้ฟังนะครับว่า
ครับ
มี ผู้สมัครบางคนหรือบุคคลในวงการฟุตบอลบางคนนะครับ
ครับ
ไปยื่นเรื่อง ฟ้องกับศาลปกครอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องการที่จะให้มีการ ไต่สวนฉุกเฉินแล้วก็มีคำสั่ง
อืม
หรือต้องการให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉิน
ครับ ครับ
ระงับ การเลือกตั้ง
อืม
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งจะมีขึ้น ในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับก็อีกเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ไม่อาจที่จะไปห้ามใครให้กระทำใดๆได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าท่านเหล่านั้นมองเห็นว่าสิ่งที่กระทำนั้นมันเป็นประโยชน์
ครับ
ต่อส่วนรวมหรือส่วนส่วนตัวหรือไม่อย่างไรนะครับก็เป็นสิทธิที่จะกระทำแต่ว่าก็แค่คิดว่ามันเหมาะสมหรือ
อืม อืม
ควรหรือไม่เท่านั้นครับ
อืมนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่ายังไงคือหลายๆคนเขาก็กลัวว่าถ้าศาลท่านท่านคุ้มครองมาเนี่ยรับประกันว่าฟีฟ่าแบนแน่นอนฮะผลเสียจะเป็นยังไงครับท่าน
ครับ กรณีนี้นะครับผมก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเหมือนนักกีฬานะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
มีสนามให้เล่น
อืม
ผมก็เล่นมีกติกาอย่างไรผมก็ปฏิบัติไปตามกติกาอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
ส่วนท่านอื่นๆที่ท่านมองว่ามันเป็นสิทธิของท่านที่จะรักษาผลประโยชน์ของท่านหรือสิทธิของท่านก็แล้วแต่
อืม
แต่มัน ก็กังวลนะครับตัวผมกังวลในส่วนตัวกังวล
ครับ
กังวลแทนพี่น้องคนไทยด้วยครับ
อืม นะครับ
แทนพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนฟุตบอลนะครับคนในวงการฟุตบอล
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์ถึงกระทั่งนะครับถึงกระทั่ง
ครับ
ฟีฟ่าต้องคว่ำบาตร
อืม
กีฬาฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ให้ ทีม ของประเทศไทยเนี่ยส่งไปแข่งขันในเวทีโลกได้ต่อไป
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่น่าจะเกิดในช่วงเวลาที่คนไทยเนี่ยนะครับมีความสุขมีความ
อืม ครับ อืม
พอใจกับ เรื่องฟุตบอลในขณะนี้ครับ
ครับ ครับ นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ ก็เลยต้อง ต้องขอเรียนถามท่านด้วยนะครับ เอาละครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้รู้เรื่องคุณผู้ฟังนะฮะ แล้วก็ต้องรอลุ้นกันด้วยนะครับ เอาละครับ มาถึงคำถามที่
ครับ
ที่หลายๆคนก็อยากรู้กันดีกว่าครับ
ครับ
หลายๆคนมีฝากคำถามมาทางผมนะครับ ว่าวันนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนเองเนี่ย เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นนายตำรวจใหญ่ซึ่งบริหารงานองค์กรระดับประเทศมา วันนี้เนี่ยมาบริหารงาน อาสาตัวมาบริหารงานในสมาคมกีฬาสมาคมหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ในวงกรตำรวจกับ กับ เอ่อ สมาคมฟุตบอลเนี่ย วันนี้ท่านมั่นใจแค่ไหนครับว่าถ้าได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยจะบริหารงานกันได้
ครับ ผมเคยบริหาร องค์กรที่มีบุคลากรถึง สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่มีบุคลากรมากเกือบที่สุดนะครับ
มากครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลถ้าผมจะมาบริหาร
อืม
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
กับมีความภาคภูมิใจว่าที่ผ่านมาผู้บริหารสมาคมฟุตบอล เนี่ยนะครับ
ครับ
บริหารกัน เป็นยังไงนะครับ
อืม
ท่านก็รู้ดีพี่น้องประชาชนก็รู้ดี
<chuckles> ครับ
นะครับ
อืม
มันจึงเกิดกระแส ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม ใช่ครับ
ผมเองดีใจนะครับ
อืม
ที่ ผมเนี่ย เคยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลัก
อืม
การปฏิบัติหน้าที่บนพื้นฐานของความถูกต้องยุติธรรมเที่ยงธรรมนะครับไม่
ครับ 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 อืม
กลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีใครแล้วก็ไม่ช่วยช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ใครครับ
อืม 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 อืม
เมื่อวงการฟุตบอล มีปัญหา
ครับ
ในเรื่องต่างๆก็เป็นที่ทราบกันดีไม่ว่าจะเรื่อง
อืม ครับ
ทุจริตกลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีช่วยเหลือเอื้อประโยชน์นะครับ
อืม ครับ อืม
ตรงนี้ ผมคือความคาดหวัง
ใช่ครับ อืม
ของพี่น้องประชาชนหรือคนวงการฟุตบอลว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ
อืม
เอ่อปัญหาในวงการฟุตบอลเนี่ย
ครับ
มันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารเรื่องการเงินการทองและก็ความบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
ถ้าผมเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้
อืม
ผมว่าผมคงทนอยู่ต่อไปไม่ได้แต่
อืมครับ
ผมมั่นใจในศักยภาพและความรู้ความสามารถและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
มั่นใจในทีมงานของผมนะครับ
อืม อืม ครับ
ไอ้เรื่องฟุตบอลเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ
อืม
เออลองหันไปดูทีมงานของผมสิครับ
ครับ
ถ้าบอกผมเนี่ยไม่ได้ใช่คนในวงการฟุตบอลนะครับ
อืม
โอเคมันก็จะปฏิเสธทั้งหมดเลยก็ไม่ได้แต่ลองไปดูทีมงานของผมอีกสิบแปดคนสิครับ
อืมครับ อืม ฟุตบอลทั้งนั้นครับ
เป็นตัวแทนสโมสรฟุตบอลทั้งสิ้น
อืม ใช่ครับ
นะครับ
ๆ อืม
เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและก็คร่ำวอดอยู่กับวงการฟุตบอล
มาโดยตลอด
มาโดยตลอด
ครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะครับฝาก
อืม
คนที่ตั้งคำถามผมตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
อืม
ทีมงานผมแข็งเป็นหินแข็งเป็นกำแพงเหล็ก
อืม ครับครับ
นะครับ
อืม
ตรงนี้ผมเชื่อว่าผมสามารถนำพาหรือบริหารสมาคมฟุตบอลได้อย่างสบายนะครับไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้
อืม ครับ อืม นะครับครับ
นะครับทีมงานผมแข็งปึกครับ
ครับ นะครับ แน่นอนครับ คำถามแบบนี้เนี่ย เรา เรา เราฟังจาก จากปากท่านเองก็สบายใจได้นะครับ มันมีคำถามต่อมาซึ่งต่อเนื่องกันตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ย เอ่อ เชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจพลตำรวจเอกสมยศมากในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ตอนเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วนะครับ อย่างแน่นอนครับท่านเป็นคนที่เที่ยงธรรมแล้วก็ทำอะไรเนี่ยตรงไปตรงมา มัน มัน มันเลยมีคำถามต่อไปว่า ถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในสมาคมจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันหมกเม็ดอยู่มีจริงไม่จริงไม่ทราบนะครับ ไอ้สิ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเงินหายไปไหน มันยังไง ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย หลายๆคนเขาสงสัยมันจะแบบเข้าไปปั๊บแล้วหายไปเลยไหม แล้วท่านจะแบบเงียบๆเอาล่ะมาเกี้ยเสียกันมาคุยกันแล้วจบ หรือว่าท่านจะดำเนินการยังไงครับ
ครับตอนที่ผมประกาศตัวลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็บอกแล้ว
อืม
ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นในสมาคม
อืม
กีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องการบริหาร
อืม
นะครับเรื่องเงินเงินทองทองในสมาคม
ครับ
เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ควรจะเป็นของสโมสรสมาชิกฟุตบอลก็ไม่เป็น
อาใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
และโดยเฉพาะเรื่องความยุติธรรมในการตัดสินมีการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ทีมของตัวเองทีมพรรคพวกของตัวเองนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
ผมประกาศว่าผมจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ผมจะมาหาหรือจะมาดูจะมาตรวจสอบอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
อืม ครับ
ผมเป็นตำรวจเป็นอดีตตำรวจเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วอยู่แล้วครับที่ต้องมาหาความจริง
อืม
ถ้าความจริงเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นผมรับรองนะครับไม่มีการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์แล้วก็ไม่มีการกลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีไอ้เรื่องที่ว่าเข้ามาเป็นแล้วเดี๋ยวจะมา
อืม อืม
เจียเสียมาหัวกัน
อืมอืม ครับ ครับ
คุยกัน
อืม
อันนี้ลืมไปได้เลยครับ
อืมอืม
ผม ไม่เอาเกียรติยศชื่อเสียงของผมที่สร้างสมมาทั้งชีวิต
อืม
ในอาชีพตำรวจมาทิ้งกับสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ อืม นะฮะ อันนี้คุณผู้ฟังฟังก็สบายใจได้นะครับคราวนี้แน่นอนนะฮะว่าท่านเองก็
ครับ
ก็ต้องเข้าไปรื้อแหละ เอาผิดว่าตามผิด ถูกว่าตามถูก
ครับครับแต่ไม่กลั่นแกล้งใครนะครับไม่กลั่นแกล้งใครนะครับ
ไม่กลั่นแกล้งใคร อืมไม่กลั่นแกล้งใคร
ใครดีก็อย่าไปตกใจนะครับ
ครับผม
ว่าผมจะเข้ามาลื้อมาเลาะนะครับ
ครับ ครับ
ใครดีก็ทำต่อไป
อืม
ผมจะมาช่วยเหลือสนับสนุน
ครับ
เช่น พนักงานหรือเจ้าหน้าที่คนไหนที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไป แต่ถ้าใครนะครับ ไม่รู้จักปรับปรุงตัว ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
อืม
อันนี้ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันนะครับ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีข่าวลือหรือมีการโจมตีในประเด็นที่ว่าผมเข้ามาแล้วเนี่ยจะมาเปลี่ยนหรือมาปลดโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
อืมๆแหม่ กำลังจะถามครับอืม
ตรงนี้ผมยืนยันนะครับ ในเมื่อคุณเกียรติศักดิ์นะครับเขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยทำให้คนไทยมีความสุขกับ
ครับ อืม ครับ
กีฬาฟุตบอล
ครับ
ผมคงไม่โง่หรือเซ่อที่จะมาเปลี่ยนคุณเกียรติศักดิ์นะครับ
อื
มีแต่ผมเข้ามาผมจะต้องบอกคุณเกียรติศักดิ์ว่า
ม ๆ ๆๆ อืม
คุณซิโก้
อืม
คุณทำดีอยู่แล้ว
ครับ
จงทำดีต่อไป
ครับ
และคุณต้องการอะไร ต้องการให้ผมสนับสนุนอะไรต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรนะครับผมยินดีที่จะสนับสนุน
อืม ครับครับ
แต่ซิโก้ต้องสัญญากับผมนะ
อืม
สิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้ว ขอให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าถ้าซิโก้ทำดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ
อืม อืม
ยิ่งมากเท่าไหร่คนไทยจะมีความสุขมากเท่านั้นนะครับ
อืม ครับ ครับ
ทีมชาติในชุดต่างๆ ก็จะมีโอกาสไปได้ไกลกว่านี้ไปสู่เวทีอาเซียน
อืม
ไปสู่เวทีโลก อันนี้ก็เป็นความหวังของคนไทย
อืม
และก็เป็นความหวังของพวกเรา
ครับ ครับ
คนในวงการฟุตบอลครับ
ต้องเรียนถามท่านว่า มี มียกหูกับคุยกับซิโก้บ้างยังครับ?
โอ้ยคุยกันหลายทีแล้วครับเอ่อซิโก้เขาก็เป็น
ครับ อืม
gentleman นะครับเป็นแมน
ครับ ครับ
เขาก็บอกนายครับ ผมยังไงก็ได้
อืม
เขาเรียกผมนายเพราะว่าเขาเป็นอดีตตำรวจใช่ครับเขาบอก
เป็นตำรวจเหมือนกัน ครับผมใช่ครับ อืม
นายครับ เอายังไงก็ได้ ผมบอกโก้ไม่ใช่เอายังไงก็ได้ มันไม่มีทางเป็นอื่น
อืม
ใครไปพูดอะไรหรือไปเสี้ยมหรือไปเอ่อยุแยงตะแคงแสกอะไรก็แล้วแต่ว่าว่าผมจะมาปลดโก้โก้ไม่ต้องกังวลนะ
อืม
ผมคุยกันหลายครั้งแล้วครับ
ครับ
โทรคุยกันเพื่อทำให้เขาสบายใจเขาจะได้ทำหน้าที่เขาได้อย่างเต็มที่
อืม
เพราะว่าเขายังมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบขณะนี้ครับ
อืม ครับผม ครับผม นะฮะ อันนี้ชัดเจนนะครับ คุณผู้ฟังข่าวลือไม่ต้องไปฟังนะ นี่ฟังจากปากท่านสมยศเองเลยนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนโยบายซึ่งเมื่อวานนี้ท่านสมยศเองก็ได้เรียกประชุมใช่ไหมฮะ ก็เรียกแบบว่ามาแถลงนโยบายในบางอย่าง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าท่านและทีมงานได้เข้าไปทำ มันมีนโยบายน่าสนใจมากครับ นโยบายที่เกี่ยวกับดิวิชั่นสาม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนก็เห็นด้วยในส่วนของดิวิชั่นสาม รวมไปถึงการที่เอาถ้วยพระราชทานขึ้นมาให้ให้ ให้คลิกสมพระเกียรติมากขึ้น อันนี้ยังไงครับ
ครับ ครับก็คือว่าปัจจุบันนะครับ
ครับ
บอลถ้วยนะครับหรือถ้วยพระราชทานต่างๆไม่ว่าถ้วยกอถ้วยขอถ้วยคอถ้วยงอนะครับ
อืม ครับ
เอ่อคนไทยเกือบจะลืมไปแล้ว
อ่า ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ว่ามีถ้วยสำคัญซึ่งเป็นถ้วยของเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงพระราชทานไว้ให้วงการฟุตบอลไทย
อืม ใช่ ครับ
ในอดีตถ้วยเหล่านี้เป็นถ้วยที่กล่าวขานของคนไทย
อืม อืม
ของคนในวงการฟุตบอลแต่ปัจจุบันเกือบจะถูกลืมไปแล้วนะครับ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยมาคิดอ่านกันว่าทำอย่างไรจะทำให้ถ้วยเหล่านี้
อืม
มีคุณค่านะครับสมพระเกียรติกับพระองค์ท่าน
อืม
ก็เลยคิดกันว่าถ้าเราจะกราบบังคมทูลนะครับขอให้ถ้วยกอนะครับ
ครับ อืม
เป็นถ้วยพระราชทานแก่ทีมที่ชนะเลิศไทยพรีเมียร์ลีก
โอ้โฮ สุดยอดครับอืม
โหเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับคนไทยทั้งประเทศจะรู้เลยว่า
สุดยอดครับอืม ครับ
นี่คือถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทยนะครับ
ใช่ครับมัน มันมีความขลังศักดิ์สิทธิ์
ส่วนถ้วยขอก็ไปพระราชทานแก่
ครับ ดิวิชั่น หนึ่ง
ทีมดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ดิวิชั่นสองดิวิชั่นสาม
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องการให้เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิไทยเอ่อสร้างความความภาคภูมิใจกับคนไทยนะครับที่
ครับ ครับ ครับ
ได้เทิดทูน
อืม
ถ้วยของพระองค์ท่านนะครับแต่เรื่องนี้ก็เป็นแนวความคิดซึ่งผมและทีมงานถ้ามีโอกาสเข้ามาบริหารก็จะต้องรีบ
อืม
กราบบังคมทูลนะครับขอพระบรมราชานุญาต
ครับ อืม
ทำในสิ่งที่เราคิดนะครับ
ครับ
อันนี้แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับผมว่าคนไทยยอมรับนะครับยอมรับและอยากให้เป็นเช่นนั้นด้วยนะครับ
โอ้ยอมรับแน่นอนครับ มัน มันมีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ในถ้วยแต่ละถ้วยที่เป็นถ้วยพระราชทาน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ คือสมมุติว่าถ้า ถ้าท่านได้เข้าไปนี่กราบบังคมทูลปั๊บเนี่ยจะขอดำเนินการในฤดูกาลนี้เลยไหมครับ หรือว่าจะไปฤดูกาลหน้าครับ
เออรีบทำเลยครับ
อืม
อะไรที่พูดไปแล้วมันเหมือนกับเป็นสัญญาประชาคมต้องรีบทำทันทีนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
เราตั้งใจไว้เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยพูดเป็นนโยบายหรือเป็นแนวความคิดนะครับ
ครับ
ก็ฝากน้องๆสื่อมวลชนหรือสื่อทุกๆแขนงนะครับช่วยทวงสัญญาผมด้วยในทุกๆเรื่องที่อยากให้ทำนะครับเพราะผมถือว่าทุกคนมีความคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนที่อยู่ในวงการกีฬาเนี่ยนะครับ
ครับ <laughs> ครับ ครับ อืม
ถ้าชี้แนะผมให้ทำอะไรผมน้อมรับและยินดีที่จะปฏิบัติตามคำชี้แนะครับ
โอ้โห ดีจริงๆนะครับ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับท่าน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ ในเรื่องการพิ- พิจารณาในทีมเพื่อนตำรวจครับท่านครับ ซึ่ง ที พี แอล ประกาศพักทีมหนึ่งปี โอ้โห มันไม่มีความเป็นธรรมยังไงครับ วันนี้ผมได้คุยกับทีมงานตำรวจบอกไม่มีความเป็นธรรมเลย เรื่องนี้จะทำยังไงครับท่าน ถ้าท่านมีโอกาสเข้าไปแก้ไข
ผมก็เสียดายนะครับ
ครับ อือฮึ
ที่ที่ทีม สโมสรตำรวจ
ครับ
ครับต้องถูกตัดสิทธิ์ไม่ลงแข่งใน พี แอล นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถูกพักทีมหนึ่งปีแล้วก็ต้องกลับไปแข่งในดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่ก็ต้องเห็นใจผู้บริหารทีมสโมสรบอลตำรวจนะครับท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา
ครับ ชิวปรีชาครับ
ท่านก็ได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
เอ่อท่านก็ได้ดิ้นรนที่จะช่วยเหลือทีมตำรวจให้ยังคงอยู่ต่อไปแต่มันก็เหมือนกับเมื่อท่านพยายามนะครับผู้มีอำนาจก็ชักบันไดหนีไปเรื่อยๆนะครับท่านก็มาปรารภกับผมว่า
อืม ครับ <laughs> ครับ
เดิมทีขอแบงก์การันตีแค่ยี่สิบล้าน
อ่า ใช่
แล้วก็ขอให้จ่ายเงินให้นักเตะ
ครับ
ให้หมดนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งท่านก็ได้ดิ้นรนและพยายาม
ครับ
ทำเช่นนั้นแล้วก็ท่านก็หาแบงก์การันตีได้แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเงินส่วนที่ค้างนักเตะได้
อืม ครับ ครับ
แต่ทางผู้บริหารสมาคมก็บอกว่าแบงก์การันตียี่สิบล้านไม่เอาละ
อ้าว
ห้าสิบเจ้าห้าสิบล้านนะครับตรงนี้ก็ก็ผมก็เห็นใจท่านวรพงศ์นะครับแต่เมื่อเป็นอำนาจหน้าที่ก็ต้องยอมรับคำตัดสินนะครับท่านวรพงศ์ท่านก็รับคำตัดสินของของ
ครับ ครับ อืม
ผู้บริหารสมาคมก็ต้องแสดงความยินดีกับทีม บี ยู ซี ซี นะครับที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาแข่ง
บี บีซียู ครับอ่าฮะ ครับ
ในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็แสดงความเสียใจกับทีมสโมสรตำรวจด้วยครับ
ไทยพรีเมียร์ลีก อือฮึ อือฮึ เห็นได้ข่าวว่าท่านเคยเป็นผู้จัดการทีมด้วยใช่ไหมฮะ
ผมเคยเป็นผู้จัดการทีมสโมสรตำรวจอยู่ช่วงหนึ่งครับ
อืม นะฮะ น่าเสียดายนะครับ ก็เอาละไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ยังถือว่าพักทีมหนึ่งปีนะครับแต่ระเบียบการแบบนี้มันไม่ถูกต้องไงครับ
ครับ
เพราะว่าผมเองก็ไปนั่งพลิกระเบียบการดู
ผมผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะว่า
มันไม่มี <laughs>
แต่เอาง่ายๆถ้าถ้าผมเป็นผู้บริหารสมาคมผมไม่ทำอย่างนี้ครับ
<laughs> นะฮะ เอาละครับ ก็ ก็มาถึงคำถามสัก อีกสักคำถามสองคำถามแล้วกันนะครับ
ครับ
วันที่ สิบเอ็ด นี้ซึ่งจะเป็นวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะมีการเลือกตั้งแน่นอน วันนั้นเนี่ยต้องถามท่านจริงๆว่าความมั่นใจขนาดไหนครับ ตอนนี้จากการที่หาเสียงแล้วก็กลุ่มพันธมิตรในการที่ให้การสนับสนุนครับ
ผมมั่นใจนะครับ
อืม
มั่นใจมากๆครับเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าขณะนี้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลหรือเป็นแฟนฟุตบอล
ครับ ครับ
ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้น
อืม
ในวงการฟุตบอล
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นกระแส อย่างรุนแรงอาจจะโชคดีของผมก็ได้ที่เข้ามาในช่วงที่เกิดกระแสความต้องการการเปลี่ยนแปลง
อืม
และในขณะเดียวกันด้วยผลงานที่ผมเคยฝากไว้ในช่วงที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
คือตรงไปตรงมา
อืม
ไม่ช่วยเหลือประโยชน์ไม่กลั่นแกล้งใคร
ครับ
ทำให้เป็นความคาดหวัง
อืมใช่ครับ
ความคาดหวัง
อืม
พร้อมกับมีทีมงานที่บ่งให้เห็นหรือชี้ให้เห็นชัดว่าผมไม่ได้ต้องการเข้ามามีอำนาจเพียงลำพัง
อืม
ผมพาทีมงานซึ่งเป็นตัวแทนสโมสรสมาชิกฟุตบอลทั้งสิบแปดคนเข้ามา
ครับ
ต่อไปนี้นะครับ
ครับ
การบริหารสมาคมฟุตบอล
อืม
จะไม่ได้บริหารโดยนายกสมาคมหรือเลขาธิการสมาคมโดยลำพัง
อืม
หรือกลุ่มคนโดยลำพัง
ครับ
จะบริหารด้วยตัวแทนสมาชิกสโมสร
อืม
นะครับ
ครับ
ท่านเหล่านั้นจะเข้ามาผมมาช่วยผมคิดช่วยผมทำช่วยผมตัดสินใจแล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบ
อืม
ต่อไปนี้เราจะเอาโครงสร้างนี้ไปจับกับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
อืม ครับ
ที่รับผิดชอบ
ครับ
การแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
แล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองก็เช่นกันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผู้บริหารองค์กรในดิวิชั่นต่างๆจะเป็นตัวแทนสโมสรฟุตบอลในลีกนั้นๆเท่านั้น
อืมครับ
จะไม่มีการที่ไปเอาพรรคพวกของตัวเองหรือเอาใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันฟุตบอลเข้ามา
ฟุตบอล ครับ
นี่คือความเปิดกว้างของผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าวงการฟุตบอลมันจะดีขึ้นแน่ๆในเมื่อตัวแทนเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้ามาถ้าเขาไม่พัฒนาหรือไม่ทำให้วงการฟุตบอลดีขึ้นแสดงว่าเขาไม่รับผิดชอบ
อืม อืม ครับอืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
อ่าครับนี่แหละครับ
อืม นะฮะ ก็ขอให้มั่นใจนะครับสำหรับทุกท่าน
ครับ ครับ
วันนั้นนิดนึงครับ
ครับ
โดย โดยด้วยความที่ท่านเป็นตำรวจในวันนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายไหมฮะ
เอ่อผมไม่อยากให้มีเรื่องวุ่นวายนะครับแต่ก็มีข่าวว่า
ครับ อืม
มีความพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดการเลือกตั้งขึ้น
โอ้ อือฮึ
เช่นมีการไปร้องต่อศาลปกครองที่โน่นที่นี่นะครับ
ใช่ครับ อือ อือฮึๆ
หลายที่
ครับ
ก็ผมก็คิดว่าเป็นความพยายามที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยถ้าผมผิด
อืม
หรือผมไม่ถูกต้องก็ตัดสินผมนะครับ
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งนี่ครับได้รับแต่งตั้งโดยฟีฟ่าต้องให้เกียรติคณะกรรมการต้องให้เกียรติฟีฟ่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าวันนี้ไม่มีเวทีเล่นนะครับพวกท่านก็ไม่มี จุดที่จะอยู่
อืม
นะครับที่สำคัญคือถ้ามันเกิดความวุ่นวายนะครับ
อืม <chuckles> ครับ
มีการแทรกแซง วงการกีฬา
อืม
ด้วยองค์กรต่างๆเนี่ยครับแล้วเกิดฟีฟ่าเขาคว่ำบาตร
โอ้ เรื่องใหญ่ครับอืม
วงการฟุตบอลไทยอันนี้ผมก็ ไม่ทราบจะช่วยยังไงนะครับผมเคยนั่งคิดกับทีมงานนะครับถ้าถึงวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
ตัวผมถอนตัวจากผู้สมัคร
อืม ครับ
รับเลือกตั้งนายกกีฬาฟุตบอล
ครับ อืม
แล้วทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยจบสิ้นได้
อืม
ผมก็อยากทำแต่ถ้าผมทำแล้วเนี่ย
ครับ
ความหวังหรือความคาดหวังของคนในวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยหรือคนในชาติเนี่ย
อืม
ที่ต้องการให้ผมเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆซึ่งเขาสงสัยหรือมีข้อกังขากับการบริหาร สมาคม
อืม
ฟุตบอลเนี่ยของผู้บริหารที่ผ่านมา
ครับ ครับ
มันก็จบสิ้น
อืม
หมายความว่า ผมไม่เห็น ประเทศชาติหรือไม่เห็นความสำคัญของส่วนรวม
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ผมก็ต้องกัดฟันทั้งๆที่ถามผมว่าผมเบื่อไหม
<chuckles> อะฮะ
เบื่อครับกับ
ครับ
เรื่อง วุ่นวายในวงการฟุตบอล
ครับ
แต่ ถ้าผมเบื่อกับสิ่งเหล่านี้แสดงว่าผมเกิดมาเสียชาติเกิดไม่ยอมเสียสละเพื่อชาติเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ใครก็แล้วแต่ทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ารู้ตัวดีนะครับ
อืม ครับ ๆ อืม
และเล็งเห็นผลด้วย
อืม
ว่าสิ่งที่เขาทำน่ะ ถ้า ฟีฟ่าคว่ำบาตร
อืม
วงการฟุตบอลไทยแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดขึ้นอะไรนะครับ
อืม
ผมว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเดินถนนได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ นะครับ
นะครับผมว่าความรู้สึกของแฟนบอลคนในวงการฟุตบอลนะครับคงคงรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้เกิดนะครับแต่ผมห้ามเขาไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของ
<chuckles>
คนที่
ครับ
มีจิตใต้สำนึกที่ต่างกัน
อืมๆถูกต้องครับอืม
นะครับ จิตใต้สำนึกของความรับผิดชอบ ต่อส่วนรวมที่ต่างกัน
ครับ อืม
ถ้าเขาเห็นกับส่วนรวมผมว่าเขาไม่ทำสิ่งเหล่านี้เพราะเขารู้อยู่แล้วยิ่งเขาเคยบริหารหรืออยู่ในวงการฟุตบอลมาเป็นระยะเวลานานเขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอล
อืม ครับ
แต่เขาก็พยายามเดินไปถึงจุดนั้นผมไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดครับ
อืม นะครับ ก็
ถึงได้ พยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ให้เกิดขึ้นได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดผมไม่ได้กังวลว่าผมจะแพ้หรือชนะนะครับ
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
ผมกังวลตรงนี้มากที่สุด
ครับ
กังวลว่าผลที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้าเกิดมีการคว่ำบาตรขึ้น
ครับ
อันนี้ผมผมผมไม่สบายใจที่สุด
ครับ
ยิ่งกว่าความการแพ้ชนะ
อืม
หลายสิบเท่าครับ
นะครับ คือวันนี้เนี่ยฟังจากปากท่านเองเนี่ย เราก็สบายใจในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันก่อนว่า แน่นอนครับ ในกระแส โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดีกระแสสังคมก็ดีวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเชียร์ท่านนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยนโยบายหลายๆอย่างวันนี้ผมเองก็ได้ได้ได้ไปดูคือจริงๆตั้งแต่ท่านประกาศตัวแล้วแหละครับว่าจะลงมาสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยโอ้ฮือฮากันมากแล้วก็นโยบายแต่ละอย่างเนี่ยผมเห็นที่เขาแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็หวังว่ามันจะต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำได้ถ้าทำได้จริง
ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นการขายฝันซึ่งท่านเองก็รับรองว่าไม่ได้เป็นการขายฝันเนี่ยประเทศไทยมัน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 เจริญพัฒนาแน่นอนนะครับในด้านฟุตบอลแต่ก็อย่างที่บอกนะครับท่านเองเมื่อกี้ก็เป็นห่วงว่าเอออย่ามาป่วนกันอย่ามาทำอะไรแบบนี้กันเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านสมยศมากนะครับวันที่สิบเอ็ดขอให้ท่านโชคดีนะครับราบรื่นไม่มีปัญหานะครับเราอยากเห็นฟุตบอลไทยเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับนั่นก็เป็นเสียงจากท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงคุณผู้ฟัง นะครับท่านเองเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนแหละครับนโยบายหลายๆอย่างที่วันนี้ได้พูดคุยกันเนี่ยก็ มีหลายเรื่องที่ไม่ได้ออกสื่อที่ไหน นะครับมาสื่อที่นี่คืออย่างที่ผมบอกนะครับท่านเองก็ไปตระเวนออกสื่อหลายที่มากนะครับนโยบายบางอย่างก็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 ได้รู้กันไปแล้วเราก็คงไม่ถามกันก็มาถามในนโยบายที่เออ อย่างอย่างถ้วยพระราชทานเนี้ยคุณผู้ฟังไม่อยากได้ผมอยากได้เท่ตายนะฮะคือไอ้ผู้บริหารชุดเก่ามันทำไหมมันก็ไม่ทำไงนะครับเอาถ้วยพระราชทานอันศักดิ์สิทธิ์ ของพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินน่ะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย เอาไปทำให้ไม่สมพระเกียรติอย่างเงี้ยมันทำถูกไหมคุณผู้ฟัง นะครับวันนี้นี่ท่านเล็งเห็นเออเป็นสิ่งที่แบบ ใช่ฮะคุณผู้ฟังครับใช่ฮะแต่สุดท้ายยังไงวันที่สิบเอ็ดชี้ชะตาครับ วันที่สิบเอ็ดถ้าผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนครับเราจะได้สมาคมชุดใหม่ เข้ามาบริหารงาน นะครับแล้วก็ต้องดูกันต่อไปว่าสมาคมชุดใหม่ถ้าเกิดว่าท่านสมยศได้ จะทำได้อย่างที่ท่านพูดไว้ไหมนะครับเราก็จะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปเอาละครับพักกันสักครู่